การหั่นแซลมอนให้เรานำด้านที่หนาขึ้นข้างบนนำส่วนที่บางหั่นหาตัวเรา standard ความหนาของเมนูซาชิมิจะตั้งเอาไว้อยู่ที่1เซนวิธีการหั่นเชิดปลายมีดขึ้นเล็กน้อยนะครับลากมีดเข้าหาตัว เมื่อคมมีดนะครับเข้ามาครึ่งหนึ่งของตัวชิ้นเนื้อของเราให้เรากดปลายมีดตรงนี้ลง นะครับดึงมีดเข้าหาตัว กดปลายมีดไว้ ดึงมีดเข้าหาตัวปึ๊บ โอเค หยิบตัวหัวเท้าขึ้นมาวางใส่อุ้งมือหมุนเป็นรูปทรงกลมวางตรงนี้แล้วก็ตามด้วยใบโอบะวางด้านหน้าหัวเท้าวางให้เชิดขึ้นนิดนึง หยิบขึ้นมาก็วางได้เลยปึ๊บ ต่อไปเราก็จะตกแต่งด้วยพาสเล่นะฮะตรงบริเวณหัวไชเท้าของเรา ร้อยสำหรับเมนู Salmon Sashimi
ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจให้เราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ และสามารถแอดไลน์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ